คุณผู้ชมครับล่าสุดมีเบาะแสใหม่แจ้งเข้ามานะครับว่าศศีอาจจะหนีตายจากหลุมดินแล้วไปบวชชีอยู่ที่ไหนสักที่ก่อนจะกลับมาจัดการกับรำนำใน2ตอนสุดท้ายหรือไม่ชวนดูสดไปด้วยกันนะครับพุธพฤหัสบดีนี้ 2 ทุ่มครึ่งคุณผู้ชมกดรีโมทไปที่ช่องวัน31เลยเสนอเป็นตอนจบแล้ว4ข้อครับพาย้อนนิดเดียวก่อนที่จะเปิดเบาะแสใหม่นะครับข้อแรกที่ดินบอกว่าเหตุผลของการมีอยู่ของศศีที่เขาไม่น่าตายและจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพราะลูกน้องของพาทีแอบถ่ายคลิปในขณะที่รำนำก่อเหตุฆ่าศศีมันกลายเป็นหลักฐานผิดวิสัยของผู้ร้ายทั่วไปนะครับข้อ2ความสูงความลึกของหลุมเนี่ยนะครับรำนำใช้ดินกลบไปยังไม่ทันจะมิดเลยและเขาก็น่าจะกลับไปแล้วมีโอกาสที่ลูกน้องของพาทีจะช่วยศศีขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์นะครับข้อ3ศศีเป็นผู้หญิงที่ฉลาดเล่นเกมเป็นไม่น่าจะมีการตัดตัวละครตัวนี้ออกไปให้ตายอย่างง่ายดายถ้าตัดไปนี่ก็เสียดายมากนะครับและข้อ4ครับปมของศศีกับคุณลือยังไม่เคลียร์เลยเพราะว่าศศีหวังผลประโยชน์ทางธุรกิจและก็บ้านของคุณลือด้วยนะครับนี่เป็น4ข้อที่ดินบอกว่าศศีน่าจะฟื้นคืนชีพคือยังไม่ตายแหละและจะกลับมาเซอร์ไพรส์เรานะครับแต่หลังจากที่ดินดูตอนที่13และ14นะครับดินก็บอกว่าณตอนนี้เนี่ยศศีอาจจะตายจริงๆครับคือก็น่าเสียดายเหมือนกันนั่นเป็นเพราะว่าท่านจรินก็รู้ความลับของรำนำกับคุณลือที่เขาพยายามที่จะปกปิดมามันไม่มีความจำเป็นคือจะมีหรือไม่มีศศีก็ได้แล้วเนื่องจากว่าทุกคนอื่นเขาก็รู้หมดแล้วเรื่องของคุณลือกับรำนำใช่ไหมครับฉะนั้นศศีถ้ากลับมาอ่ะมันก็ดูเป็นตัวละครที่สำคัญตัวหนึ่งแต่ถ้าไม่กลับมาก็ไม่น่าจะเป็นอะไรแล้ว นี่คือความคิดของดินของการมีอยู่และไม่มีอยู่นะครับแต่ว่าล่าสุดครับคุณผู้ชมเช่น2561ค่ายผู้จัดละครเรื่องกระเช้าสีดาก็มีการเปิดเผยภาพนี้ออกมานะครับคุณผู้ชมแล้วก็ข้อความที่สื่อสารออกมาก็พูดไปในทางที่ว่าใครที่จะเป็นความหวังของหมู่บ้าน ไพ่ใบลับ ใครกันล่ะที่จะมาปราบรำนำซึ่งก็มี4ตัวละครเป็นเงามืดนี่นะครับ3ตัวละครที่เป็นผู้ชายแล้วก็อีก1ตัวละครที่เป็นผู้หญิง3ตัวละครท่านจรินพาทีและคุณลือแน่นอนครับท่านจรินก็เป็นความหวังของหมู่บ้านได้ครับที่จะปราบรำนำและน่าจะปราบอยู่ด้วยอิทธิพลด้วยอำนาจอะไรของเขาต่างๆมากมายเนี่ยนะครับแล้วก็สั่งฆ่ารำนำแล้ว2พาทีก็เดี๋ยวเราจะเห็นนะครับว่าพาทีก็พารำนำไปที่หลุมมีการซ้อมรำนำด้วยนะครับแล้วก็ยังคอยอยู่บงการรำนำก็ทำตามคำสั่งจรินครั้งหนึ่งให้ไปจัดการกับน้ำพิงส่วนคุณลือดินตัดไปเลยดินคิดว่านี่ไม่ใช่ไพ่ใบสุดท้ายที่จะปราบรำนำเพราะว่าคุณลือไม่ได้มีความคิดที่จะแก้แค้นหรือว่าทำร้ายรำนำเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะ3ตัวละครนี้ถ้าบอกว่าเป็นไพ่ลับ เป็นความหวังของหมู่บ้านก็คงมีแค่2คนก็คือท่านจรินแต่พาทีแต่ถ้าจะใช้คำว่าไพ่ใบลับตินว่าก็ยังคงใช้ไม่ได้นะครับตัดหมดเลยครับคราวนี้มาเหลือที่ผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมคิดว่าเป็นใครคืออ่ะพูดถึงชุดก่อนชุดเนี่ยเป็นที่มาของที่ดินบอกว่าบวชชีหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นชุดนางชีชุดเหมือนบวชชีเลยศศีอาจจะใช้เวลาที่เขา เก็บซ่อนตัวถ้าเขารอดจริงๆนะไปบวชชีหรือเปล่าแต่ว่าก็จะกลับมาจัดการกับรำนำเมื่อมีโอกาสที่สมเหตุสมผลก็คือ2ตอนสุดท้ายนี่แหละทีนี้จะใช่ศศีหรือเปล่าจริงๆแล้วภาพเงานี้เนี่ยดินลองปรับแสงอันนี้ดินปรับแสงให้ดู ก็ไม่เห็นหน้าว่าเป็นใครมันเป็นโครงๆถ้าวิเคราะห์ดูจริงๆดินก็ดูย้อนกลับไปด้วยนะว่าทรงผมที่ทำแบบนี้มันจะมี2คน โครงหน้าด้วยนะก็คือน้ำพิงกับศศีนี่แหละครับคุณผู้ชมแต่2คนนี้พอดินย้อนดูในหลายๆตอนนะครับทรงผมที่ทำเนี่ยจริงๆแล้วคนที่ทำบ่อย ก็คือศศีน้ำพิงทำทรงผมนี้เคยทำนะครับแต่ว่าโดยมากเขาจะไว้ผมยาวครับแล้วถ้ามองไปถึงการแสกของผมนะครับในภาพจะเห็นว่าเหมือนแสกแบบด้านข้างๆอ่ะ น้ำพิงไม่เคยแสกด้านข้างๆ ถ้าเขาทำทรงรวบแบบนี้นะซึ่งน้อยมากจริงๆครับเขาจะแสกตรงกลาง แต่ศศีครับพบว่ามีทั้งรวบผมแสกตรงกลางแล้วก็แสกด้านข้างซึ่งมันจะตรงกับเงานี้มากๆดินก็เลยตัดน้ำพิงไปที่ตัดไปเพราะว่าดินย้อนไปดูดินมองว่าตัวของน้ำพิงอ่ะ วันที่รำนำบุกมาที่ห้องจะมาทำร้ายด้วยความที่เขาคุมสติไม่ได้จะเห็นว่าน้ำพิงก็ยังคงสอนยังคงดึงสติรำนำแถมยังคอยดูแลรำนำด้วยนะครับที่เขาเป็นลมหมดสติไปแม้ว่านั่นจะเป็นการแกล้ง เขายังมีความหวังดีด้วยลึกๆนะครับว่านี่คือครั้งหนึ่งเหมือนเขาก็เคยอยู่ในบ้านเดียวกันไม่ได้คิดร้ายเลย ดินก็เลยตัดไปเลยครับฉะนั้นเหลือเพียงศศีแล้ว มันสมกับที่ถ้าจะบอกว่าเป็นไพ่ใบลับคือถ้าบอกว่าน้ำพิงเป็นไพ่ใบลับอันนี้ดินว่าไม่ลับเพราะว่าเราก็เห็นและเราเห็นในความหวังดีของเขามาตลอดถามว่าถ้าจะมาปราบรำนำดินว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะก็ไม่ใช่จริงๆแต่ว่าถ้าจะปราบมันก็อาจจะเป็นในแง่ของกฎหมายหรือเปล่าที่ว่าถ้าไปพยายามฆ่าเขาแต่ท้ายที่สุดยังไงดินก็มองว่าเป็นศศีแหละด้วย เงาที่ออกมานะครับ รูปร่างทรงผมโครงหน้าแล้วจริงๆแม้ว่าจะปรับแสงแต่ว่าเห็นไม่ชัดแต่มันก็มีเคล้าของความเป็นศศีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญถ้าใช้คำว่าไพ่ใบลับอย่างที่บอกศศีเราเข้าใจว่าเขาตายไปแล้วคนนี้แหละเหมาะสมที่สุดกับคำที่จะบอกว่าเป็นไพ่ใบลับความหวังของหมู่บ้านที่จะมาปราบรำนำเพียงแต่ว่าจะมาปราบในรูปแบบไหนเพราะอย่างที่ดินวิเคราะห์และบอกไปแล้วนะครับว่าพอดูตอนที่ 13 14 ศศีจะไม่มีก็ได้เนื่องจากว่าความลับของรำนำเนี่ยมันถูกเปิดเผยออกไปหมดแล้วแล้วคนที่อยากรู้เขาก็ตามสืบกันไปหมดแล้วด้วยฉะนั้นรอติดตามไปด้วยกันนะครับกับกระเช้าสีดาคุณผู้ชมล่ะคิดว่าเป็นศศีหรือเปล่ากับภาพนี้ที่เขาบอกมาคือถ้าเกิดไม่ได้เป็นการแกงหรือว่าสับขาหลอกนะดินมั่นใจว่าจะเป็นศศีศศีคือไพ่ใบลับศศีคือความหวังของหมู่บ้านที่จะกลับมาเขา เขาจะมาแฉในรูปแบบไหนนะ เอ๊ะเขาจะร่วมกับท่านไตรหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่ายังไงต่อเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามด้วยกันนะครับคุณผู้ชมสามารถมาแสดงความคิดเห็นคุยกันได้ใต้คลิปและอย่าลืมว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับคลิปนี้ไม่ใช่การสปอยไม่ใช่การเอาเรื่องย่อมาอ่านให้คุณผู้ชมฟังไม่ใช่เรื่องย่อที่เปิดเผยอยู่แล้วหรือว่าสิ่งที่มีมาแต่ว่ามันเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกในช่วงละครไทยนะครับฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะถูกหรือไม่ถูกแต่ว่าจุดประสงค์สำคัญอย่างที่ดินย้ำตั้งแต่คลิปที่แล้วด้วยว่า เป็นการทำความเข้าใจนะเพราะว่ามีคุณผู้ชมบางคนพอไม่ตรงปุ๊บเข้ามาต่อว่าแล้วค่อนข้างรุนแรงมากๆแต่ถ้ามาแลกเปลี่ยนคุยกันนี่โอเคมากๆเลยแต่ว่าบางท่านมาแสดงความคิดเห็นในเชิงที่ด่าทอแล้วรุนแรงมากๆจริงๆครับก็เลยอยากจะ ใช้โอกาสนี้ทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์เจาะลึกละครแต่ว่าถ้าอันไหนเป็น spoil ดินก็จะบอกว่าเป็น spoil หรืออาจมี spoil จะได้เตรียมตัวว่าถ้าคนอยากหลบ spoil จะได้หลบ spoil แต่ว่าถ้ามาแนววิเคราะห์เจาะลึกหรือว่าชวนคุยเนี่ยก็จะบอกย้ำอีกทีนึงกันจะพยายามบอกแล้วก็น้อมรับทุกคำติชมที่เข้ามาแต่ว่าขอด้วยความสุภาพจริงๆนะครับเพราะว่าบางคำนี่มาถึงก็คือ ด่าเลยครับคุณผู้ชมคือบางทีมันรุนแรงมากๆเกินไปจริงๆขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับและเราดูสดไปด้วยกัน2ตอนสุดท้ายของกระเช้าสีดาช่องวัน31เวลา 20:30 น.พุธพฤหัสบดีนี้นะครับและทุกๆตอนนะครับคุณผู้ชมหลายคนถามว่าบางคนยังมีคนมาถามดิอยู่นะว่า เนี่ยรอดูใน YouTube อะตอนที่8ยังไม่ได้ดูเลยคุณผู้ชมสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชันของช่องวัน31นะครับหรือว่า iQIYI ก็ได้ดูได้แบบเต็มๆทุกตอนไม่พลาดเลยนะครับอย่าลืมไปดูเขาลงไว้นานมากๆแล้วครับคุณผู้ชมลงแบบพอจบแล้วเขาก็ลงเลยนะครับคุณผู้ชมย้อนไปดูได้นะส่วนใน YouTube ก็ยังเห็นดินเห็นยังอยู่ที่ตอน7แต่เชื่อว่าหลังจากนี้ก็น่าจะมีการทยอยลงครับขอบคุณจริงๆครับพบกันในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ